ารตัวเนี้ยเป็นสารสำคัญที่เอออยู่ในข้าวนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยสกัดเอาสารตัวเนี้ยออกมานะคะ
ครับ
แล้วสารตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติมากมายเลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรหรือนะคะ ตอนเนี้ยก็คือมีคนมากมายค่ะ ที่ใช้แล้วโรคเสื่อมต่างๆ อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
นะคะ ก็ทำให้ค่อนข้างทำธุรกิจง่ายมากๆค่ะ
ครับผมผมอยากอ้างถึงสิ่งที่คุณหลินพูดเมื่อเก้าเดือนที่แล้ว
ค่ะ
กรกฎาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้สถานการณ์การเมืองเองหรือสถานการณ์บ้านเมืองเองเนี่ยมันนิ่งๆไง
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
จากนี้ไปเนี่ย มันจะกระทบไหมฮะในเรื่องของวงการขายตรงหรือว่าในเรื่องของธุรกิจที่คุณคุณหลินทำอยู่
ค่ะ
ครับเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเองกังวลและหลายคนเองที่จะเดินเข้ามาในวงการการขายตรงเองเนี่ยก็อาจจะมองเอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจมันอาจจะไม่นิ่งหรือเปล่าการเมืองหรือเปล่าในมุมมองอย่างเงี้ยคุณหลินเองมองแล้วว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้าง
คือในในในมุมมองหลินนะคะหลินหลินว่านะคะไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไง หรือว่าภัยธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเนี่ยหลินมองว่าหลาย
ครับ ครับ
ๆ อุตสาหกรรมมาหลินยอมรับค่ะ ว่ามีปัญหา
ครับ ครับ
อย่างธุรกิจส่วนตัวของหลินน่ะก็โดนเต็ม ๆ เหมือนกัน
ครับ
นะคะ แต่ว่าในซีกของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลินมองว่ามันนอกจากจะไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยมันกลับจะเติบโตขึ้นด้วย
ครับ
เพราะถามว่าพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอาชีพต่างๆไม่มั่นคงอ่ะเพื่อนหลายๆคนโดนเลย์ออฟออกมา
อือฮึ ครับ ครับ
ถามว่างานเสริมหรือว่างานที่อย่างหลินเนี่ยพูดตรงๆคือตอนแรกเนี่ยหลินอาจจะมอง M-Star เป็นงานเสริมแต่ตอนนี้หลินมองว่ามันคืองานหลักอะค่ะ
ครับ ครับ
คืองานเหล่านี้ถาม
และ paperless นี่เป็นงานเสริมแล้วใช่ไหม
<laughs> Paperless เป็นงานเสริมนะคะ
เป็นงานเสริมเป็นงานสแกนนี่เป็นงานเสริมแล้วใช่ไหม
กลายเป็นงานเสริมไปซะแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้คือหลินอยากจะบอกอาจารย์ว่าเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ค่ะหลินรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะว่าการที่เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขึ้นมาเนี่ยสึนามิเกิดไม่เกี่ยวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ภัยภัยธรรมชาติเกิดเราไม่เกี่ยว ทุกคนยังต้องใช้ยาสีฟันทุกคนยังต้องอาบน้ำทุกคนยังต้องกินน้ำมันรำข้าวอยู่
ครับ อือฮึ ครับ อ่าฮะ
ถูกไหมคะทุกคนไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เออไม่สบายทุกคนก็ต้องยังกินอาหารเสริมอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลินกำลังจะบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะหลินว่าเครือข่ายธรรมชาติเนี่ยมันเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด
ไปสบายอือฮึ ครับ ครับ
นะคะ
แล้วถ้าสมมติเกิดว่าบางคนเองเนี่ย อย่างที่คุณหลินบอกว่าบางคนเองโดนเล
ค่ะ
y off บ้างนะไม่ได้ทำงานบ้างอะไรบ้างตอนนี้ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการขายแล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าคนไทยเองมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีต่ออาชีพการขาย
ค่ะ อืม
นะครับคุณหลินมองแบบนี้ว่าเป็นไงฮะคือเขาจะมองเฮ้ยเข้ามาแล้วจะทำได้หรือเปล่ามันยากนะต้องติดต่อคนนะ
ใช่ มันเป็นธรรมดาเลยที่ทุกคนจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ
แต่หลินอยากจะบอกว่าวันนี้ตั้งแต่หลินเข้ามานะคะ ตลอดระยะเวลา เก้า เดือนถึง สิบ เดือนเนี่ยนะคะหลินไม่เคยขายของแต่สิ่งที่หลินขายคือหลินขายไอเดีย
ครับ
คือวันนี้เราต้องมาผ่ากันให้ออกก่อนว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่
ครับ
เรากำลังสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่
อือฮึ
ใช่ไหมคะ ถามว่าสมมติหลินตั้งโจทย์ว่าหลินจะมีเครือข่ายผู้บริโภคแสนคน
ครับ
นะคะ ไม่มีทางเลยค่ะ ที่หลินจะไปหาแสนคนนั้นน่ะภายภายภายใต้ตัวหลินคนเดียว
ครับ
หลินต้องมีขุนพลถูกไหมคะหลินต้องมีคนที่เห็นดีเห็นงามกับหลิน ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าในศัพท์ในกลุ่มหลินที่เรียกกันเขาเรียกว่าผู้นำ
ครับ
นะคะหลินต้องมีผู้นำถูกไหมคะเมื่อคนคนนี้เขามองเห็นเหมือนที่เรามองเห็นจะมีเครือข่ายธรรมชาติของเขาเกิดขึ้น
ครับ
ทุกคนจะมีเครือข่าย ทุกคนจะมีเครือข่าย overall คือเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้
ครับ
M-Star คืออะไรกันแน่ นะคะธุรกิจเครือข่ายคืออะไรกันแน่ ธุรกิจเครือข่ายคือคือธุรกิจการสร้างผู้นำแต่ไม่ได้ผ่านตัวคุณ ไม่ได้ผ่านตัวหลิน แต่ผ่านระบบนะคะ คือสิ่งที่วันนี้ M-Star มีเด่นชัดมากๆเลยนะคะ คือเรามีระบบ
ครับ
ระบบในการเปลี่ยนคนจากคนใหม่ให้เป็นผู้นำเปลี่ยนคนจากไม่เข้าใจให้กลายเป็นคนที่เข้าใจ
อือฮึ
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาผ่านระบบเนี่ย สามเดือนแสนหนึ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ
อือฮึ
ภายในแบบหกเดือนแสนเนี่ยต้องได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ภายใน สิบสอง เดือนอาจจะรายได้อยู่ประมาณ สามแสนถึงถึงหนึ่งล้านอาจจะได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะถามว่าวันเนี้ยสิ่งที่คุณต้องเป็นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าพูดไม่เก่ง
ใช่
กลัวการขายจะทำได้ไหมถูกไหมคะแต่ว่าวันเนี้ยถ้าคุณเคลื่อนคนเข้าระบบได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะนี่คือ concept ที่กลุ่มหลินทำกันอยู่
ถ้าถ้างั้นเองผมถามเรื่องตัวไปว่า ถ้าเราจะเจาะลึกว่าธุรกิจ เอมสตาร์ เนี่ยเหมาะกับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง
คือเหมาะกับกลุ่มคนที่มีความฝันต้องการให้ความฝันเป็นจริง
ครับ ครับ
คือคำตอบของหลินอาจจะดูแบบดูกว้างนะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริงเพราะคนที่ซื้อ
ครับ
เก้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยซื้อได้ทุกคนค่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ได้ว่าเราต้องซื้อเดือนละหลายๆพัน หรือว่าสมัครเดือนละหลายหรือสมัครครั้งละหลายๆหมื่น
ครับ
ค่าสมัคร M-Star แค่ สามร้อย นะคะ
ครับ
รักษายอดแค่เดือนละ เก้าร้อยทุกๆคนทำได้ค่ะลินเจอพี่ๆหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ
อือฮึ ครับ
M-Star นะคะ แต่ท่านแต่ละคนเนี่ยลินมีพี่ท่านหนึ่งที่สนิทนะคะ เป็นแค่สาวโรงงานนะคะ รายได้เดือนนึงแค่ไม่กี่พัน แต่ทุกวันนี้ท่านได้รายได้เดือนหนึ่งเกือบล้านจากธุรกิจนี้
ครับ
นะคะ ถามว่าพี่เขาเก่งไหมเขาจบป สี่
ครับ
เขาพูดไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่เขาเคลื่อนคนเข้าระบบได้ ระบบจะทำให้คนใหม่กลายเป็นผู้นำได้เองนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้บริษัท M-Star มีคอร์สต่างๆ อย่างเช่นคอร์ส The Winner นะคะ
ครับ
ที่กรรมการผู้จัดการบริษัทท่านลงมาสอนงานเองเลย ซึ่งระบบพวกนี้ถูก set up ไว้หมดแล้ว เพียงแค่เราเคลื่อนคนเข้าระบบเราประสบความสำเร็จได้
ครับ
นะคะทำได้ไม่ยากเลย
ครับผมอยากถามว่าแนวกลยุทธ์ต่อไปที่คุณหลินจะวางวันนี้เราสิบเดือนที่ผ่านมาเราสามารถที่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งถึง
ค่ะ ค่ะ
Diamond Star ได้เนี่ย
ค่ะ
step ต่อไปหรือก้าวต่อไป
ค่ะ
นะครับหรือกลยุทธ์ที่คุณหลินจะวางไว้เนี่ยจะวางอย่างไรบ้างฮะ
คือก้าวต่อไปเนี่ยนะคะหลินโฟกัสเพื่อนหลินเลยโฟกัสเพื่อนหลินที่หลินชวนเข้ามา
ครับ
ให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนที่หลินประสบความสำเร็จแผน M Star ถูกล็อกไว้อยู่แล้วว่า
ครับ
คุณจะประสบความสำเร็จถึงระดับสูงได้คุณต้องช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ให้เพื่อนของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะ ถ้าเราประสบความสำเร็จคนเดียวเนี่ยนะคะรายได้เรามีขีดจำกัด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราช่วยเหลือให้เพื่อนเราประสบความสำเร็จเนี่ยแค่ สิบห้า คนนะคะในใน M Star เขาจะเรียกว่า Crown Diamond Star
ครับ
นะคะรายได้สูงสุดถึง ห้า ล้านถึง สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว
ครับ
นะคะเพียงแค่ว่าหลินมีเพื่อน สิบห้า คนที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะหน้าที่ของหลินนะคะ strategy ที่เมื่อกี้อาจารย์ถามหลินไม่ได้คิดอะไรยากเลยค่ะเพราะวันนี้
ใช่
M Star go back to เอ บี ซี กลับมาที่จุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
นะคะทำเรื่องเก่าๆกับคนใหม่ๆ
อือฮึ
แค่นั้นเองแค่เคลื่อนคนเข้าระบบเคลื่อนคนเข้าระบบ
ครับ
นะคะแต่หน้าที่หลินก็คือเพื่อนหลินสิบห้าคนนั้นน่ะหลินต้องช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะนี่ก็คือ strategy
อ่าเสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดนึงได้ข้อคิดดีๆมากนะครับจากคุณหลินท้ายที่สุดอยากให้คุณหลินฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะสิ่งที่หลินอยากจะฝากนะคะก็คือว่าวันนี้ถามว่าหลินเนี่ยเบื้องต้นหลินก็ไม่ได้นึกนึกถึงธุรกิจเครือข่ายหลินไม่ได้รู้สึกว่าชอบไม่ได้รู้สึกว่าเข้าใจนะคะแต่หลินถามโจทย์ตัวเองว่าวันนี้ชีวิตหลินหลินเกิดมาทำไม
ครับ ครับ
หลินรู้สึกว่าชีวิตหลินนะหลินเกิดมาหลินไม่ได้ต้องการจะเกิดมาทำงาน เพื่อให้ได้เงินแล้วมากินข้าวให้อิ่มเพื่อกลับไปทำงาน
ครับ ครับ
แต่ชีวิตหลินเกิดมาหลินอยากมีความสุข
ครับ
หลินอยากมี financial freedom หลินอยากทำอะไรให้ป๊าป๊ามาม้าหลินให้เขามีความสุขนะคะหลินอยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะนอนดูหนังเกาหลีก็ได้ อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ไป แต่หลินถามเพื่อนๆนะที่ดูรายการนี้อยู่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่อ่ะมันให้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่าสำหรับหลินบริษัท Professional Square หลินให้เงินหลินมากมาย แต่ไม่ได้ให้ความมั่นคงในชีวิตหลิน ไม่ได้ให้ financial freedom หลิน หลินก็พร้อมนะคะ ที่จะบอกกับตัวเองว่ามันไม่ใช่ แล้วพร้อมที่จะมาดูธุรกิจสักตัวหนึ่งที่มันให้ในสิ่งที่หลินต้องการ แล้ววันนี้ถามว่า M-Star คือคำตอบ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจ passive ตัวเดียวที่หลินมีความสามารถลงไปทำได้เพราะมันไม่ต้องลงทุนสูง
ครับ ครับ
และมันไม่ต้องทำในงานที่หลินไม่ชอบคืองานขายของ
ครับ
นะคะ แล้วชวนเพื่อนมาแบบ แล้วเพื่อนไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าธุรกิจนี้ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์คนใหม่ตั้งแต่บาทแรก
ครับวันนี้ทางรายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณคุณวชิราภรณ์อุณหประเสริฐกุลนะครับ
นะคะ ค่ะ
ผู้นำระดับ Diamond Star บริษัท aimstar Network จำกัดวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมครับฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับถ้าท่านเองอยากเขาเรียกว่า financial freedom คืออิสระทางการเงินนะครับแล้วก็ความเป็น passive นะครับ passive income นั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องทำงานก็มีรายได้เข้ามานะครับเติบโตด้วยตนเองนะครับมันสามารถจะสร้างรายได้ด้วยตนเองขึ้นมานะครับเผื่อคุณจะสนใจนะครับก็ติดต่อ M-Star ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจุดประกายความสำเร็จผมกับอาจารย์ธินวัฒน์รออยู่แล้วครับนะครับแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงจุดประกายความสำเร็จสักครู่ครับ